เดี๋ยวผมจะมาลองฝึกไล่เงากับรถ Toyota Revo ดู อันนี้จะเป็นนายแบบของเรา ท่านผู้ชมสังเกตสีรถแบบปกติ อันนี้คือสีรถปกติมันก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ไล่เงาหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย จะเป็นในส่วนของสีรถปกติ เป็นเงาในรถในเกมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเราปรับสีมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ผมจะสมมติเอาเป็นสีม่วงก็ได้ อ่ะ สมมติว่าสีม่วง เพราะว่าเมื่อกี้สีขาวผมรู้สึกว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นสีม่วง สีรถปกติจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูข้างนึงก่อน อีกข้างนึงเดี๋ยวเราจะเอาไว้เปรียบเทียบว่า ระหว่างข้างที่แต่งกับไม่แต่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะทำรถคันนี้เป็นฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar ด้วย ผมจะทำแค่ฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar แล้วก็ไล่เงาสีรถรอบคัน ในส่วนของอย่างอื่นจะไม่แต่งอะไร ในส่วนของลายรถก็จะไม่แต่ง ก็คือแค่จะเล่นในส่วนของเงาอย่างเดียวพอในคลิปนี้ ถ้าทำในส่วนของกระบะซิ่งคันนี้แล้วมัน work เดี๋ยวผมจะเอาคันอื่นมาลองทำดูด้วย เผื่อว่าทำออกมาแล้วมันจะ work จริงๆผมก็ได้ลองแบบว่า ฝึกทำดูนิดๆหน่อยๆละ ผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันด้วยว่า เอ้ย ถ้าทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีความแบบว่า realistic หรือเปล่าอะไรแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เพราะว่าพูดพร่ำทำเพลงมามากแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะทำการจัดทรงรถก่อนอันดับแรก เพราะว่าถ้าจัดทรงไม่เท่เนี่ย เดี๋ยวรถถ้าแต่งออกมาแล้วมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เริ่มจากการเปลี่ยนล้อ ผมจะขอใส่เป็นล้อนี้แล้วกัน นี่ผมค่อนข้างชอบล้อนี้ เราจะทำให้ล้อมันค่อนข้างใหญ่เลย เราจะไม่ทำล้อบางแบบนี้ แบบนี้คือมันก็สวยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย realistic หรือว่าไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่ ผมจะทำให้ล้อมันออกแนวหนาๆตึบๆแบบนี้ไปเลย นี่ อ่ะ เอาทรงแบบหนาๆแบบนี้ แต่รู้สึกว่าหนาไป ประมาณนี้กำลังดี สีล้อ เดี๋ยวขอปรับเป็นสีดำก่อน เอาเป็นสีดำไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลัง อยากได้สีอะไรค่อยมาปรับทีหลัง ต่อไปก็เดี๋ยวต้องเอารถไปจัดทรง ทรงรถเนี่ยมันต้องเตี้ยๆ ผมจะทำเป็นแนวทรงรถเตี้ยๆ แล้วก็ทำให้ล้อมันยืดออกมาหน่อย เฮ้ย รู้สึกว่าเตี้ยเกินไป ประมาณนี้ แล้วก็ล้อยืดสัก6ไป 6 โอเคไหม 6 กำลังดี ล้อหน้าเนี่ยน่าจะเอาเข้าอีกนิดนึง ล้อหน้าสัก2ไหม 2 พอดีหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน ล้อหน้าปรับไว้สัก2 อันนี้จะเป็นทรงกระบะซิ่งมาตรฐานรถไทย ก็คือ ถามว่าทำไมต้องพูดมาตรฐานรถไทย เพราะว่าส่วนมากที่เขานิยมแต่งกันเขาจะทำให้ล้อยืดประมาณนี้ ทรงก็จะประมาณนี้แหละ นี่ประมาณนี้ก็คือมันเป็นพื้นฐานการแต่งรถกระบะซิ่งของคนไทยที่นิยมกัน เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าล้อหน้ามัน ยกๆมากกว่าล้อหลังเกินยังไงไม่รู้ขอปรับอีกนิดนึง ลงอีกนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าล้อมันเลี้ยวมันก็เลยดูสูงมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไล่เงากันเลย อันดับแรกขอเริ่มจากทำฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar ก่อนเลย ฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar นี่ก็เดี๋ยวผมจะไม่ตัดตอนแต่งนะ เราจะทำให้ดูกันสดๆเลยในคลิปนี้ ก็วางสีดำลงไป เราก็จะได้ฝาโปรงคาร์บอน Kevlar แบบนี้ จริงๆมันก็ยังไม่ใช่หรอก แต่เราต้องใส่ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ แล้วก็ปรับเป็นสีขาว อันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้มาสอน ขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาสอนนะในคลิปนี้ ออกตัวไปก่อนเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหา เอ้ยพี่แม่ง โอ้โห สอนอะไรบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้ไง คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอน คลิปนี้ผมจะมา ทำแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย ผมก็จะทำของผมไป ท่านผู้ชมก็ใครอยากจะดูก็ดู ใครไม่ดูก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย ไม่ได้ว่าอะไร อ๋อ เหมือนว่าลายมันจะบั๊ก อันนี้มันบั๊กเอาลงมาด้านล่างอีก ผมไม่รู้ว่าคาร์บอน Kevlar นี่มันเอียงประมาณกี่องศา แต่คิดว่านะ สำหรับตัวผมแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ความเอียงลายคาร์บอน ความยากในการแต่งลายคาร์บอนมันก็คือตรงนี้แหละ นี่เราต้องวางให้มันพอดีกัน ต้องให้มันเป๊ะกันทุกเส้น ถ้าไม่เป๊ะเนี่ยเวลาเรามองมันจะ เห็นไหม มันจะเป็นขาวๆ มันจะเป็นแถบขาวๆ อันนี้คือวางไม่เป๊ะเท่าไหร่ ขอวางใหม่แป๊บหนึ่ง ต้องเป๊ะ ซูมเข้าใกล้ๆหน่อย ทุกอย่างต้องเป๊ะ ประมาณนี้ เป๊ะแน่นอน แล้วก็ Copy มา จากนั้นก็ ประมาณนี้ น่าจะเป๊ะมากอยู่ ยิ่งทำออกมาเป๊ะแค่ไหน ยิ่งสวยมาก เวลาไปแต่งอย่างอื่นใส่หลายๆอย่างมันจะลงตัว มันจะลงตัว โอเค ประมาณนี้ Copy ไม่พอดี เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นเส้นสีดำๆ มันห่างกันเกินไป ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าติดกันเกินไปมันจะเป็นเส้นสีขาว ถ้าห่างกันเกินไปมันจะเป็นเส้นสีดำแบบนี้ อันนี้คือพอดีแล้ว โอเค ผมก็อยากจะทำให้มันเป๊ะอยู่นะครับ แต่เวลาที่ผมทำคลิปไปด้วยแล้วก็แต่งไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างแบบว่า รู้สึกว่ามันกดดันตัวเองยังไงไม่รู้ จริงๆก็ไม่ได้กดดันหรอก แต่ผมกลัวว่ามันจะเสียเวลามากกว่า ผมเลยพยายามแบบแต่งให้มันไปแบบว่า ราบรื่นแล้วก็ให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ เป๊ะไหม ไม่เป๊ะ เอาซูมเข้าก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย นี่ห่างไปห่างไป อ่ะประมาณนี้ ตรงนี้เราต้องย่นนะครับผม โอ้โห กดผิดกดผิด ก๊อปปี้มาใหม่ ผมย่นไปผิดตัว มันต้องย่นตัวนี้ ถ้าไม่ย่นมันไม่ได้นะ เพราะว่าลายมันจะเลยออกจากรถไปแบบนี้เห็นไหม ต้องย่น โอ้ อาจจะใช้เวลาย่นสักครู่หนึ่งเลย นี่ โอเค เพื่อความเป๊ะ เพื่อความเป๊ะในการแต่ง เราต้องทำให้มันเป๊ะ เหมือนว่าจะต้องลบตัวนี้ออกอีก อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ก็จะได้ในส่วนของฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar เรียบร้อย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เราต้องมา Copy สีดำตรงนี้ อ่ะ Copy แล้วก็ให้มันกลับมาทับ ไอ้ลายเส้นๆคาร์บอนของเราแบบนี้ แล้วก็จากนั้นก็ปรับระดับความทึบ อ่ะ เราก็จะได้ลายคาร์บอนแบบสวยๆ มันทึบไปใช่ไหม เอานี่ เอาแบบสว่างๆไปเลย แล้วเราก็จะทำการไล่เงา อ่ะ เดี๋ยวขอไล่เงาก่อน ไล่เงาฝาโปร่ง ประมาณนี้ ต้องปรับไอ้ตัวนี้ อันนี้คือตัวไล่เงา นะ ต้องไล่เงาให้มันพอดี อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก๊อปปี้ 2 รอบ แล้วก็จากนั้นด้านข้าง ก๊อปปี้ 2 รอบ 1 2 แล้วก็มาวางฝั่งนี้ ก๊อปปี้อีก 2 รอบเหมือนกัน 1 2 อ่ะ ก็จะได้แบบ มีความเล่นเงา มีความเล่นเงาคาร์บอน Kevlar แล้วตอนนี้ อันนี้ 1 2 อ่ะ กดไปเลย อ่ะ มันก็จะมีความเล่นเงามากกว่าที่เราแปะเส้นๆไป อ่ะ เห็นไหมมันก็จะสวยขึ้นมา โอเค ในส่วนของฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar ก็ คิดว่าน่าก็น่าจะพอไว้เท่านี้ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากมาย แค่นี้มันก็สวยละ ต่อไปก็เดี๋ยวขอปรับในส่วนของสีรถ สีกระจกรถ อ่ะ ขอปรับเป็นสีดำแล้วกัน เพราะว่าในชีวิตจริงจริงๆเนี่ยก็ มันก็ต้องทำเป็นสีดำใช่ปะ กันแดดแสง UV อะไรแบบนี้ นี่ แต่ไม่ต้องทำให้มันทึบมากนะ อารมณ์ก็ประมาณนี้แหละ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการไล่เงา ไล่เงา อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบว่าให้ท่านผู้ชมดูไปด้วย ปึ๊บ เราเอา layer ตัวนี้ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็ขยาย อ่ะแบบนี้ไม่ใช่นะ แบบนี้ไม่ใช่ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย เอามาวางแค่นี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมปรับให้มันใหญ่ก่อนปึ๊บ แล้วก็ปรับให้มันเป็นสีดำให้มันทึบแบบนี้ไปเลย อ่ะ ตกลงนี่มาสอนหรือว่ามาทำเองวะเนี่ย โอเคแล้วก็จะทำการ ใหญ่พอไหมวะเนี่ย โอเค ให้มันใหญ่อีก แล้วก็ใช้อันนี้เลื่อนลงมาปึ๊บ ให้มันมาอยู่ล่างๆเลย อ่ะ ให้มันมาอยู่ล่างๆแบบนี้ จากนั้นก็ปรับระดับความทึบ เอาสัก ครึ่งหนึ่งแล้วกัน ครึ่งหนึ่งอ่ะ ระดับความทึบเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ก็ Copy มา แล้วก็เอามาวางด้านบน ปรับให้มันเล็กลงอีก ด้านบนเราจะไม่เล่นเยอะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ปรับระดับความทึบให้มัน ลงมา ปรับลงมาสุดก่อน แล้วก็เลื่อนขึ้นมา สักประมาณนิดนึง อ่ะ นิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เราก็จะได้แบบการไล่เงาแบบที่แบบ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ แต่มันต้องทำรอบคันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีรถก่อนนะ สีนี้มันดูไม่ค่อยชัดเจน มันต้องสีแดง อ้าว สีรถอยู่ไหนล่ะ นี่เห็นไหม เห็นความต่างไหม เดี๋ยวผมจะหันไปให้ดูฝั่งนั้นนะ ทุกคนจำภาพฝั่งนี้ไว้ มาดูฝั่งนี้ เห็นไหม ถ้าไม่เล่นเงา มันก็จะเป็นสีแบบสีแดงแป๊ดแบบนี้เลย อันนี้คือไม่ได้เล่นเงา แล้วเรากลับไปดูฝั่งนั้น ทุกคนคิดว่าแบบไหนสวยกว่ากันเอา ลองคอมเมนต์มา ทุกคนเห็นความแตกต่างไหม ดูฝั่งนี้ แดงแดงแจ๋หมดเลย แล้วกลับไปดูฝั่งนี้ นี่มีความเป็นเงามากขึ้นกว่าเดิม แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้ด้านบนนี่มันผมทำใหญ่เกินไป จริงไม่ต้องทำใหญ่มาก แล้วก็ปรับให้มันพอดีนะ แล้วแต่ความชอบของเราเนาะ อยากให้มันสีดำมันดำมากก็ปรับให้มันดำไปเลย ผมรู้สึกว่านี่มันหันหัวขึ้นว่ะ ปรับแบบนี้มันจะได้ปรับง่าย ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหม มีความแบบไล่เงา ฝั่งนี้แดงแจ๋ ฝั่งนี้มีความไล่เงา รู้สึกว่าตัวนี้จะ ดำไปนิดนึง โอเค ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการเอาไปวางอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้ มันสวยทั้งสองฝั่ง แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป แล้วก็ไปดูให้มันเท่ากัน ว่าเราจะเอาลงมาต่ำเกินไปหรือเปล่า ขึ้นอีกนิดนึง จากนั้นก็ มา Copy Layer ฝั่งนี้ด้านบน ปึ๊บแล้วก็วาง อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ ยังไม่พอนะยังไม่พอนะเราต้อง ไปไล่แบบในส่วนของด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วย ด้านหลังนี่เหมือนว่าจะ มีปัญหานิดนึงในส่วนของการวาง layer มันค่อนข้าง bug นิดนึง เห็นไหมมันจะทะลุโอ้โหดูเห็นไหม มันทะลุแบบไกลเลยอะ แล้วก็วางเข้าไปไม่ใช่ปรับเข้าไปให้มัน ปรับยากด้วยนะประเด็นคือไม่ยอมหุบให้ผมโอเค เยี่ยมไปเลย เอาโอเคหุบละหุบเข้ามาละ หุบมาอีกปึ๊บ ปึ๊บ โอเคสวยงาม วางประมาณนี้ แล้วก็ ปรับ รู้สึกว่าใหญ่ไปไหม มีความเล่นเงานิดนึง นี่ก็ปรับ ลงมาแบบนี้ สวยเลยอะสวยเลย แล้วก็เรามาเล่นในส่วนของหลังคา หลังคานี่เอาจริงๆก็เล่นแค่ตรงขอบก็ได้นะคิดว่า นะลองเล่นแค่ตรงขอบ ไล่ตรงขอบประมาณนี้ ไล่ขอบไม่ต้องขอบมาก ปล่อยให้ขอบมันสว่างสว่างหน่อย นี่เราจะมีอารมณ์ประมาณนี้ ตรงนี้เหรอข้างหน้าเหรอ ข้างหน้านี่ เล่นแค่ตรงมุมพอ เล่นแค่มุมล่าง มุมขวาล่างแล้วก็ มุมซ้ายล่างตรงนี้ มันก็จะมีความเห็นไหมข้างหน้า มีความเล่นเงาเพิ่มมากยิ่งขึ้น <laughs> เพิ่มมากอะไรวะ ถ้าเราเอามาเล่นด้านหน้ามันจะเป็นยังไงวะทุกคน เอามาเล่นด้านหน้าเหรอ เฮ้ยเล่นด้านหน้าก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเล่นเป็นอันนี้ดีกว่าไหม อย่างนี้ไหม ไม่สวยเท่าไหร่ เอามาวางไว้ตรงกลางมันจะเป็นยังไง โอ้คาร์บอน Kevlar เรานี่มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ เล่นเยอะเกินไป นี่ เล่นประมาณนี้ก็พอ เฮ้ยสวยสวย ถ้าเอาเป็นกลมอันกลมๆนี้แหละ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยสวยเลยแหละ อันนี้ถ้าไปเล่นด้านข้างนี่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เล่นด้านข้าง โอ้โห เล่นเน้นเล่นจุด เน้นไล่เป็นจุดเป็นเงาไป เดี๋ยวผมจะลองไล่ตรงขอบตรงนี้ แล้วก็ปรับ โอเคไหม ผมว่าไม่เล่นดีกว่าผมว่าแค่นี้ก็กำลังโอเคแล้ว อ่ะก็จะมีประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของการเล่นเงาไล่เงา ก็ถือว่ามีความแตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควร อันนี้สีล้ออันนี้แล้วแต่ชอบจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่ชอบเลย แต่ผมว่าสีดำนี้ขึ้นที่สุดละใส่แล้วขึ้น นี่ โอเคก็ทรงที่ได้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราลองเอาเข้าไปดูกันในเกมดีกว่า ไปเดี๋ยวเราลองเอาเข้าไปดูกันในเกมว่าถ้าในเกมเนี่ยมันจะเหมือนใน โรงรถที่เราแต่งหรือเปล่า โอ้โห เงารถนี่คือ แทบไม่เห็นนะ อาจจะเป็นเพราะความที่ผมไปปรับอันนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยผมไปเดี๋ยวเราขอ reset ในส่วนของไอ้ตัวนี้ใหม่ก่อน reset สภาพอากาศใหม่ ให้มันเป็นแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกเลยเหมือนว่าเราไม่ได้ปรับอะไรมา นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ผมคิดว่าควรจะปรับสีดำให้มันทึบกว่านี้อีกนิดนึงนะผมว่า น่าจะโอเคเลย แต่ขอให้อันนี้มันหมุนหน่อยสิ ปึ๊บ อันนี้ตอนกลางคืน อันนี้เวลาหรือเปล่าวะเนี่ยโอเค โหดูเงาตอนกลางคืนคือสวยเลย สวยมาก ให้มันอยู่สักครึ่งหนึ่งนี่แหละ กำลังดี นี่คือสวยเลย กำลังดีนะแต่ผมคิดว่าเนี่ยผมควรจะปรับให้มันดำมากกว่านี้อีกนิดนึงผมคิดว่าน่าจะโอเคเดี๋ยวเราลองไปปรับให้มันดำมากกว่านี้อีกนิดนึง โอ้โหนี่มันต้องปรับใหม่หมดเลยนะ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนิดเดียวเอง อันนี้เป็นฝากระโปรง อ๋อโอเค ต้องมาเริ่มจากตัวนี้ ปรับให้มันทึบอีก อันนี้คือดำเลย ลงมานิดนึง ประมาณนี้ ตัวที่2ดำเลย ปรับลงมา ครึ่งหนึ่ง พอเวลาในเกมแล้วมันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ทุกคน แต่พออยู่ในเนี้ยคือแบบมันพอดีแล้วไง ไปดูฝั่งนั้น ปรับลงมานิดนึง ด้านบนขึ้นสุด ปรับลงมาครึ่งหนึ่ง อ่ะแล้วเดี๋ยวผมลองเอาแค่นี้ก่อน ผมลองเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าถ้าเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง โอเคมา ตอนนี้ก็อยู่ในด่านไฮเวย์เหมือนเดิมนี่แหละ โอเค โอ้แต่ทำไมพอเป็นรอบนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันมืดกว่าเดิมวะเนี่ย ตามความรู้สึกผมนะ โอเคไหม ประมาณนี้ไหม ผมรู้สึกว่ามันมืดกว่าเดิม อาจจะเป็นเพราะการปรับ แสงในเกมด้วยมันก็มีส่วน ผมจะลองปรับให้มันสว่างขึ้น นี่กด reset ไปก่อนสิ นี่คือ reset ต้นฉบับของเกม เดี๋ยวผมจะปรับในส่วนของตัวนี้ให้มันสว่างขึ้น ประมาณนี้กำลังดี การไล่เงา แบบนี้ก็รู้สึกว่ามันทึบไปนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็เป็นการไล่เงาที่ ถือว่าใช้ได้อยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็จะมีประมาณนี้ ไปดูคนอื่นซิว่าคนอื่นนี่เขามีรถที่แบบว่าไล่เงากันไหม รถไล่เงาไม่มีเลยครับผมในด่านนี้ไม่มีเลย โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม ผมคิดว่ารอบนี้ผมปรับให้มันดำเกินไป ถ้าปรับให้มันจืดกว่านี้อีกเล็กน้อยในคิดว่าน่าจะกำลังดี ให้มันจืดลงอีกเล็กน้อย น่าจะกำลังดี โอเค ทุกคนในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชอบหรือเปล่า อันนี้คือผมลองมาทำให้ท่านผู้ชมดูแบบว่า แล้วผมก็ลองทำดูด้วยนั่นแหละ ถ้าผมแบบว่าทำอะไรที่แบบว่ามัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับผม